7 เทรนด์โลจิสติกส์ที่ต้องจับตามองในปี 2025 1. การใช้ AI ปัญญาประดิษฐ์ และ Automation ระบบอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในทุกกระบวนการโลจิสติกส์ 2. โลจิสติกส์สีเขียว Green Logistics และความยั่งยืน ธุรกิจทั่วโลกให้ความสำคัญกับ Sustainable Logistics มากขึ้นเพื่อช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม 3. การขนส่งด้วยโดรนและหุ่นยนต์ Autonomous Delivery โดรนและหุ่นยนต์กำลังเข้ามาช่วยในการขนส่งสินค้าระยะสั้น 4. การใช้บล็อกเชนเพื่อเพิ่มความโปร่งใสในซัพพลายเชน บล็อกเชนช่วยให้การติดตามสินค้าทำได้แบบเรียลไทม์และปลอดภัย 5. E-commerce และ Quick Commerce Q-commerce กำลังเปลี่ยนโลจิสติกส์ พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปทำให้ธุรกิจต้องปรับตัว 6. โลจิสติกส์ข้ามพรมแดนเติบโตอย่างรวดเร็ว การค้าระหว่างประเทศขยายตัวมากขึ้น โดยมีแนวโน้มสำคัญ 7. การใช้ Big Data และ IoT ในการจัดการโลจิสติกส์ ข้อมูลกลายเป็นหัวใจสำคัญของโลจิสติกส์ ติดตามความรู้ดีๆ ได้ที่เพจ Facebook Whale Group Thailand หรือติดต่อเราได้ทุกช่องทาง